รถเก๋งตู้หลุมนี่มันเป็นแบบไหนครับ
นี่ตู้หลุมเขาก็แบบนี้นะครับเด้อนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ชุดนี้นะครับเป็นจัดชุดโปรนะครับสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับผมนะครับ ก็เป็นชุดเปิดปลายประตูนะครับแปดนิ้วหนึ่งคู่นะครับผมหกจุดห้าหนึ่งคู่นะครับ ใส่ในตำแหน่งเดิมนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเปิดปลายประตูนะครับ งานเรียบๆสวยๆนะครับ แม่นย่ำครับตอนนี้ก็คือทำไมต้องเปิดปลายประตูนะครับ ทิศทางของเสียงจะได้คมนะครับ หลักการวิทยาศาสตร์ที่สุดได้ครับนะครับ ก็อ่ะ <coughs> มาพอหลายใหญ่ห้างครับ มารีวิวกันเพลงนี้เลย
เพิ่งได้ฮู้ความหมายแท้จริงของคำว่าฮัก จากเจ้าที่บอกว่าฮักฮักหลายมันแปลว่าฮักหลายคน หลอกให้ฮักหมดใจ แล้วเจ้าก็ลอยหนีไกลมาแล้วตั้งโดน เจ็บจนเกินสิทน เมื่อฮู้ว่าคนที่ฮักนอกใจ โอ้ยมันก็คงแม่นละแม่ฮักเท่าใดยังได้เป็นคนแพ้ ยังได้นั่งฮ้องไห้ ที่แท้ฮักคือการนอกใจ ไปฮักเขาหลายสมองบ่ใส แล้วเป็นจังใดละบาดที่นี้ สมพื้นเจ้าของถึกลากให้ยองทั้งที่ก็ฮักก็ยัง ดิ้นรนหาหมองตายห้ามไว้ก็บ่
อ่ะส่งงานครับพี่น้องแก้วชุดนี้นะครับ ตัดไปครับรถครอบครัวรถเก๋งตู้หลุมยางอะไหล่โสเก่งซาวจัดเต็มระบบครับ งานพรีเมียมโสเก่งซาวแน่นอนครับผมแก้วขอบคุณครับ